สรุปผลการปฏิบัติงานเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC AWARDS ครั้งที่ สิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชื่อรางวัลที่เสนอขอ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษายอดเยี่ยม ประเภทบุคคลยอดเยี่ยม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนยอดเยี่ยม นายสุพิษ ศิริบุตร รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขตหนึ่ง องค์ประกอบที่หนึ่ง การบริหารคน นายสุพิษ ศิริบุตร มีการปรับตัวตามบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบ มีความยืดหยุ่นในการทำงาน เพื่อสร้างบรรยากาศที่ดี และขับเคลื่อนการทำงานให้ประสบผลสำเร็จ ใช้ทักษะในการสื่อสารที่ดี นำเทคโนโลยีดิจิทัลมาช่วยในการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อตนเองและหน่วยงาน มีการประสานงานให้เกิดการสื่อสารที่ดีในองค์กร และให้การสนับสนุนผลักดันให้ทีมงาน ใช้ศักยภาพของตัวเองได้สูงสุด องค์ประกอบที่สอง ความรอบรู้ในการบริหาร นายสุพิษ ศิริบุตร ได้รับมอบหมายกำกับดูแลกลุ่มนิเทศติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษา กลุ่ม ดี แอล ไอ ซี ที และกลุ่มนโยบายและแผน โดยใช้ข้อมูลเชิงประจักษ์เป็นฐานเพื่อเป็นแนวทางเชิงรุกในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ได้ร่วมสร้างวัฒนธรรมองค์กร มีจิตอาสาในการทำงานที่นอกเหนือจากหน้าที่ และการมีส่วนร่วมคิด ร่วมทำ และร่วมชื่นชมผลงานขององค์กร มีการวางแผนกลยุทธ์พัฒนางานที่มีวัตถุประสงค์ และแนวปฏิบัติที่ชัดเจน องค์ประกอบที่สาม การบริหารแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์ นายสุพิษ ศิริบุตร มีการจัดทำแผนการตรวจสอบและประเมินผลการดำเนินงานของเขตพื้นที่อย่างเป็นระบบ มีการกำหนดตัวชี้วัดและเป้าหมายที่ชัดเจน มีการติดตามตรวจสอบ และประเมินผลการดำเนินงานของหน่วยงานในสังกัดอย่างสม่ำเสมอ มีการจัดทำแผนปฏิบัติการ และกลยุทธ์เพื่อบรรลุเป้าหมายที่กำหนด จัดสรรทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพและเป็นธรรม องค์ประกอบที่สี่ การบริหารอย่างมืออาชีพ นายสุพิษ ศิริบุตร มีการวิเคราะห์ข้อมูลอย่างรอบด้านและเป็นระบบ ปรึกษาหารือกับผู้เกี่ยวข้อง เพื่อรับฟังความคิดเห็นและมุมมองที่หลากหลาย และตัดสินใจอย่างมีเหตุผล ได้ทำการวิเคราะห์สถานการณ์ปัจจุบัน และแนวโน้มในอนาคต กำหนดวิสัยทัศน์ และเป้าหมายที่ชัดเจน สร้างแรงบันดาลใจและกระตุ้นให้ผู้ใต้บังคับบัญชา ทำงานอย่างเต็มศักยภาพ องค์ประกอบที่ห้า ความมีคุณภาพ คุณลักษณะของผลงาน รายงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice เรื่องการส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของคณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผล และนิเทศการศึกษา กตปน โดยใช้ ไฟว์ พี ทรี อี Model สู่ยโสธร One Excellence มีรูปแบบถูกต้อง ครบถ้วนตามประเภทของผลงาน ร่วมกำหนดกลยุทธ์ ห้า จุดเน้น ร่วมกับกตปน ในด้านคุณภาพผู้เรียน มีเป้าหมาย ห้า ประการ ประกอบด้วย อ่านออก เขียนได้ คิดเป็น เห็นผลงาน และฐานคุณธรรม การออกแบบผลงาน ใช้หลักการมีส่วนร่วมโมเดล ห้า ร่วม ร่วมวางแผน ร่วมปฏิบัติ ร่วมติดตาม นิเทศ ร่วมประเมินผล ร่วมปรับปรุงและพัฒนา พร้อมด้วยการกระตุ้นเสริมกำลังใจ การยกระดับให้ดี และพัฒนาต่อยอด ประสิทธิภาพของผลงาน ระดับคุณภาพการบริหารจัดการงาน สี่ ด้าน มีผลการปฏิบัติในระดับดีมาก จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเก้า โรงเรียน และการนำนโยบายจุดเน้นสู่การปฏิบัติ มีผลการปฏิบัติในระดับดีมาก จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โรงเรียน ผลการวิเคราะห์ความคิดเห็นความพึงพอใจต่อการใช้คู่มือในภาพรวม ตามรายงานการประเมิน เก้า ข้อ อยู่ในระดับมาก วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ มีผลการปฏิบัติในระดับดีมากจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสาม โรงเรียน ผลการวิเคราะห์การรับรู้การมีส่วนร่วมของผู้ทรงคุณวุฒิ และอกตปน ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ในภาพรวมมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ สี่จุดสามสอง อยู่ในระดับมาก ความพึงพอใจของผู้รับบริการที่มีต่อคณะกตปน เมื่อสรุปเป็นภาพรวมทั้ง สี่ ด้านพบว่ามีค่าเฉลี่ยเท่ากับ สี่จุดเจ็ดสอง อยู่ในระดับมากที่สุด คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสี่จุดสามสาม สรุปผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษายโสธรเขตหนึ่ง ทั้งสองมาตรฐานการศึกษา คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบจุดศูนย์สี่ ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของนักเรียน Reading Test อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าสอง สูงกว่าระดับประเทศ ผลการประเมินคุณภาพนักเรียน National Test เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า สูงกว่าระดับประเทศ ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอ เน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีคะแนนเฉลี่ยรายวิชาคณิตศาสตร์ เท่ากับ ยี่สิบเก้าจุดสี่หนึ่ง สูงกว่าระดับประเทศ องค์ประกอบที่หก ความมีประโยชน์ ไฟว์ พี ทรี อี Model สู่ยโสธร One Excellence สามารถแก้ปัญหาและพัฒนางานในการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของภาคีเครือข่ายผู้มีส่วนได้เสียที่เกี่ยวข้องได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล นักเรียนในสังกัดได้รับการดูแลช่วยเหลือในนามของศูนย์ความปลอดภัย ทำให้นักเรียนที่ได้รับผลกระทบ ได้รับการช่วยเหลือ ได้รับการดูแลสวัสดิการและสวัสดิภาพ ส่งผลดีต่อการเรียนรู้ และเป็นตัวแทนเข้าแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ เจ็ดสิบ ณ จังหวัดร้อยเอ็ด ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ห้า รายการ ส่งผลให้เกิดประโยชน์ต่อสถานศึกษา มีการบริหารงานตามภารกิจ สี่ งาน การนำนโยบายจุดเน้น สู่การปฏิบัติของสถานศึกษา และวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศของสถานศึกษา ผลงานยังส่งผลให้เกิดประโยชน์ต่อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีผลการปฏิบัติเชิงประจักษ์เป็นที่ยอมรับ และผลงานส่งผลให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชน องค์ประกอบที่ เจ็ด ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ จุดเด่นของนวัตกรรมนี้คือ การต่อยอดนวัตกรรมเดิมที่พัฒนาขึ้นครั้งแรก โดยใช้ ไฟว์ พี Model มีการปรับประยุกต์ผลงานที่จะปฏิบัติต่อเนื่อง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการดำเนินงานเป็น ไฟว์ พี ทรี อี Model มีวิสัยทัศน์ในการนำนวัตกรรมมาใช้ ให้เท่าทันกับการเปลี่ยนแปลง และวิจัยพัฒนานวัตกรรมอย่างต่อเนื่อง และเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติให้กับผู้ร่วมวิชาชีพครู และผู้บริหารสถานศึกษาเป็นอย่างดี จากการดำเนินงานที่ผ่านมาประสบผลสำเร็จได้ด้วยความร่วมมือร่วมใจกัน ดังค่านิยมองค์กรคือ เป็นเวลาน่าเชื่อถือมืออาชีพ และในโอกาสนี้ขอขอบคุณผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขตหนึ่งตลอดทั้งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ที่ให้การสนับสนุนการดำเนินงานสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ทุกประการ